สำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นครั้งแรก แล้วไม่ได้รับการแนะนำเนี่ยจะเล่นผิดเขาจะเล่นลูกกลิ้งในท่าลักษณะอย่างนี้ครับ ในท่าลักษณะอย่างนี้ เขาจะเล่นลักษณะอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้หมายความว่าไงครับอย่างนี้หมายความว่าไงท่านี้หมายความว่าระยะยืดเป็นศูนย์ แต่ว่าให้น้ำหนักเนี่ยการให้น้ำหนักของเขาคือระยะห่างของลูกกลิ้งกับหัวเข่าเนี่ยเขาให้ระยะให้น้ำหนักเป็นหนึ่งร้อยแต่ว่า ระยะยืดเป็นศูนย์ แล้วถ้าเกิดว่าเราไถออกไปในลักษณะนี้ก็คือแรงที่ท้องได้รับเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์คือแทงแรงร้อยเปอร์เซ็นต์คือแรงมากอ่ะแล้วเขาไถออกไปปุ๊บภาพมันก็จะกลายเป็นแบบ เป็นแบบอย่างนี้เลยลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องนะ วิธีที่ถูกต้องอ่ะมันจะต้อง ระยะยืดร้อยแต่ว่า เนี่ยเรามาเริ่มต้นกันเลยก็ได้ระยะยืดเนี่ยต้องเป็นร้อยแต่ว่าแรงเนี่ยต้องเริ่มต้นไม่มากนักน้อยๆเนี่ยดูนะเวลาเราเริ่มต้นเนี่ยเอาบาร์ชี้ลงพื้นปั๊บแล้วก็จับให้ดีๆนะ แล้วแล้วก็ แขนขาตั้งฉากอย่างนี้ แบบนี้ก่อนนะให้แขนตั้งฉากแขนตรงนี้ตั้งฉากกับพื้นแล้วเราดันออกไปยืดให้ กล้ามท้องยืดร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเราดันออกไปครับเราดันออกไปยืดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราดึงกลับโหด นี่อย่างนี้ ยืด โหด เราไม่ต้องอย่างนี้นะเวลาพอเรายืดออกไปปุ๊บแล้วเราแทงมือไปด้วยแบบเนี้ยคือแบบว่าพอพอพอเรายืดปุ๊บ แล้วแทงมือออกไปข้างหน้าด้วยไม่ต้องมือเรายังคงเก้าสิบองศาเหมือนเดิมเรา เพราะว่าแขนเราเนี่ยตรงเนี้ยกล้ามเนื้อมันยังไม่แข็งแรงเราทำอย่างนั้นไม่ได้เราทำอย่างคนเก่งๆไม่ได้ ช่วงนี้เรายังไม่แข็งแรงเราต้อง อยู่ตรงๆอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ดัน ยืดท้องไปอย่างนี้ครับดันไปนิดนึง แล้วก็ดึงกลับอย่างนี้ก่อน คืออย่างนี้ยืด ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าน้ำหนักที่ให้เนี่ย ยังเป็นศูนย์อยู่อ่ะยังน้อยอ่ะ น้ำหนักน้อยๆยืด หด ยืดหดลักษณะนี้ครับลักษณะนี้เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะไม่ต้องไม่ต้องรีบ สมมุติว่าเราเริ่มแบบนี้เก่งแล้วเราเก่งนะสมมุติว่าอันนี้น้อยไปเราก็ต้องเติมน้ำหนักนิดนึงใช่ไหมเราเติมน้ำหนักนิดนึงก็คือเราปรับมุมของแขนเราเนี่ย ไปไปข้างหน้านิดนึงเอาไปสักคืบนึงอ่ะให้ล้อมาอยู่ตรงนี้อ่าดูมุมแขนเราจะเอียงแล้วมุมเราจะเอียงไปข้างหน้านิดนึงแล้ว แล้วเราก็ดันยืด เอาแล้วอย่างเงี้ยเริ่มแรงเริ่มมาแล้วอย่างเงี้ย ยืด หด คือยืด หด ทำงี้ลองลองดู ยืดหดแต่เราไม่ต้องไม่ต้องไปแบบว่าพอยืดไปอย่างนี้แล้วพอหดกลับมาเนี่ย ดึงอย่างนี้เข้ามาด้วยไม่ต้องเราคาไว้อย่างเงี้ยให้มันทำหน้าที่เหมือนไอ้ตะเกียบรถจักรยานอะหรือว่าโช้ครถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ คือไม่ต้องไม่ต้องไปอย่างนี้ไปดึงแขนกลับมา แล้วเทคนิคนะจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลา เราเริ่มให้น้ำหนักนิดนึงแล้วเราดันออกไปปั๊บเวลาเราดึงกลับอ่ะ ให้เราโฟกัสที่ท้องให้ท้องเนี่ย ดึงกลับ ให้ท้องดึงกลับให้ท้องดึงกลับอย่าใช้แขนกด อย่าใช้แขนกดกลับเพราะว่าตัวน้ำหนักที่ท้องได้อะมันจะลดลง อย่าอย่าไปใช้แขนลากดึงกลับมาให้ท้องลากแขนเป็นตัวประคองเฉยๆแขนเป็นตัวประคอง ลากกลับอย่างนี้ ลากกลับมาอย่างนี้ ดันไปแล้วก็ลากกลับมาอย่างนี้ครับ ลากกลับมาอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเก่งเองเรื่องเดี๋ยวจะเก่งเองทำอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเก่งแบบเราจะเก่งแบบว่าคนเก่งๆอ่ะได้ค่อยๆพัฒนาไปไม่งั้นท้องมันจะได้รับภาระมากเกินไป ลักษณะอย่างนี้ โอเค ยาวนิดนึง